Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับแม็กร้านหมวยออโต้ไทร์จันทบุรีนะครับวันนี้อยู่กับผมที่สาขาโลตัสนะครับจันทบุรีก็วันนี้เราอยู่กับรถ TOYOTA FORTUNER นะครับปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับก็คันนี้นะฮะลูกค้าได้เข้ามาปรึกษาผมในเรื่องของการเซตระบบช่วงล่างนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ได้ทำการบ้านมาแล้วด้วย ก็มาขอคำแนะนำในเรื่องของการขับขี่นะครับแล้วก็การเซตช่วงล่างใหม่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าโช้ค Profender ตัวนี้สีแดงๆจะเป็นรุ่นไหนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันครับ ครับผมก็ที่เราเห็นกันนะครับเป็นเซ็ตช่วงล่างของ PROFENDER แบบ High Performance นะครับก็สีแดงๆนี้นะครับจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็เราอยู่กับ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะครับแล้วก็สปริงเป็น Profender Progressive นะฮะก็เดี๋ยวผมมาอธิบายรีวิวนะครับรายละเอียดของโช้คคู่หน้าคู่หลังก่อนนะครับคู่หน้าตัวนี้นะครับเป็นโช้ค Profender OEM สองจุดห้า สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้รับนะครับหนึ่งก็คือกระบอกนะครับขนาด หกสิบหก มิลนะครับลูกสูบ หกสิบ มิล แล้วก็แกน ยี่สิบสอง มิลที่สำคัญเป็นโช้คแบบ Upside Down นะครับตัวนี้โช้คแบบ Upside Down เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องของอาการระบายความร้อนที่ดีของตัวกระบอกและแกนนะครับและรุ่นนี้มี Top Mounting มาให้ด้วยนะครับ Top Mounting ตัวนี้เป็นแบบ John Boyd นะครับก็คือสามารถให้ตัวในการขับขี่ได้ดีกว่าที่เราใช้ Top Mounting ที่มาจากโรงงานนะครับแล้วก็ตัวนี้ ในชุดของ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็จะมีในเรื่องของ sub tank มาให้ด้วย sub tank ตัวนี้เป็นสีแดงขนาดใหญ่กว่าเดิมช่วยให้ระบายความร้อนของกระบอกได้ดีกว่าโช้คเดิมๆถึงสองเท่านะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมี marker นะครับหรือตัวเม็ดมะยมตรงนี้สามารถปรับเลือกความนุ่มความแข็งได้นะครับอยู่ที่แปดระดับแต่ละระดับนะครับมีค่าความหนืดต่างกันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้อ่าก็เป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูโช้คหลังนะครับในส่วนของโช้คหลังก็เป็นโช้คแบบ upside down เหมือนกันนะฮะข้างหลังก็เป็นโช้คแบบ upside down ตรงรุ่นก็เป็นอยู่ที่กระบอก หกสิบหกมิลลิเมตรนะครับลูกสูบ หกสิบ แล้วก็แกน ยี่สิบสอง มิลเป็นแบบ upside down ซึ่งตรงเนี้ยของ Profender เนี่ยทำมาเพื่อให้เกิดการระบายความร้อนดีและก็น้ำหนักของโช้คนะครับอยู่เหนือฐานสปริงหรืออยู่อยู่เหนือแหนบเนี่ยทำให้การขับขี่การควบคุมพวงมาลัยทำได้ดีกว่าโช้คเดิมที่มาจากโรงงานนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มี sub tank มาให้ด้วยนะครับช่วยในการระบายความร้อนนะครับของโช้คได้ดีขึ้นอ่าแล้วก็มาถึงส่วนที่สามตรงนี้เป็นส่วนที่คุณลูกค้าเน้นย้ำกับผมเลยว่าต้องการเป็นความสูง standard แต่อาอยากเป็นสปริงใหม่ซึ่งลูกค้าก็อยากได้เป็นสปริงของ Profender ตัวนี้เป็น Profender Progressive นะครับก็คือมีค่า K ถึงสองแบบนะครับก็มีค่า K ข้างบนกับค่า K ข้างล่างนะครับก็ตัวนี้เวลาเราขับช้านะครับก็จะทำให้รถนุ่มนะครับแล้วก็ขับเร็วนิ่งซึ่งค่า K ทั้งสองแบบเนี่ยก็คือออกแบบมาให้เหมาะสมกับถนนเมืองไทยนะครับก็คือถนนเมืองไทยเพื่อนๆก็รู้อยู่นะครับว่าแหม มันดีก็เลยต้องเปลี่ยนสปริงใหม่นะครับ อ่าโอเค ก็หลังจากนี้นะครับ ผมก็รีวิวในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราติดตั้งให้กับรถ FORTUNER คันนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ไปดูขั้นตอนการติดตั้งของเรานะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
Hey, keep cooking up that dope, man. Tell her pull up to the villa. My shit ain't really, she real. I'm on the mic, it's a thriller. Walk on the coke, call me Kemba. I might kill that shit, yeah. I might real that shit, yeah. I wear that shit, yeah. Now I is my wrist. Tell her pull up to the villa. My shit ain't really, she real. I'm on the mic, it's a thriller. Walk on the coke, call me Kemba. I might kill that shit, yeah. I might real that shit, yeah. I wear that shit, yeah. Now I is my wrist. I might kill that shit, yeah. I'm in the room like me, yeah. How about a brand new whip, yeah. Told my shooter like this, yeah. Call her shorty, she wet, yeah. Diamonds on me, throw a fit, yeah. I don't want for that bitch, yeah. I don't know what you thought. Oh, I went ghost. Hopping on my roads, yeah. Bad bitch on my phone. Running up, I keep it low. Getting money, bro, this you never told. These niggas so mad, I'ma go. That money come fast like a hoe. But I cannot phone no basic call. I tell the shorty to rake it off. All that shit ain't facing off. Hop in the coupe, I race it off. Bad little bitch in the car. Shorty so cold, ain't noise. Shorty a freak, that's fine by me. That's on you, like that's on me. Tell her pull up to the villa. My shorty really, she real. I'm on the mic, it's a thriller. Walk on the coke, call me Kemba. I might kill that shit, yeah. I might real that shit, yeah. I work real that shit, yeah. Now I is my wrist. Tell her pull up to the villa. My shorty really, she real. I'm on the mic, it's a thriller. Walk on the coke, call me Kemba. I might kill that shit, yeah. I might real that shit, yeah. I work real that shit, yeah. Now I is my wrist.